อะไรนะ อมตะวีลั่นรายได้ปีนี้โต 15-20% โอนที่ดินล็อตใหญ่ 7-80 เฮกตาร์ในครึ่งปีหลัง
อมตะ VN มั่นใจรายได้ปีนี้โต 15-20%จากปีก่อน เดินหน้าโอนที่ดินล็อตใหญ่ 70-80 เฮกตาร์ในช่วงครึ่งปีหลัง พร้อมลงทุนตามแผนปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่ 160 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพื่อรองรับการพัฒนาที่ดินและสาธารณูปโภคในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้เบียนหัว 26 ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐ นิคมอมตะซิตี้ลองถัน 45 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และนิคมอมตะซิตี้ฮาลอง 85 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ รองรับ demand นักลงทุนต่างชาติที่แห่ไปลงทุนในเวียดนาม
ซึ่งปัจจุบันราคาอมตะวีกำลัง sideway อยู่ในแนวโน้มลง ซึ่งมีกรอบตัดสินที่ 4.50 บาทกับ 5.60 บาท ถ้าราคาผ่าน 5.60 บาท ได้โอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขึ้นต่อไปจะมี และถ้าราคาหลุด 4.50 บาท ก็จะกลายเป็นแนวโน้มลงต่อไป เพราะฉะนั้นในระยะสั้นอาจจะดูการปรับฐานในกรอบ 4.50 บาท กับ 5 บาท ถ้าราคาเริ่มลงมาแล้วรับอยู่ โอกาสที่จะกลับขึ้นไป test 5.60 บาท ก็มี แต่ถ้าราคาลงมารับไม่อยู่อาจจะหลีกเลี่ยงตัวนี้ออกไปก่อน อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ